ต่อไปเราไปดูเรื่องของการเงินนะคะ เนื่องจากว่าดาวพระจันทร์นั้นเป็นดาวกาลกินี แล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ตรงคำว่าปัตตานินะคะ เหมือนป้าเต้พาอ่านแล้วตอนต้นแต่ยังไงก็ตามเราก็ต้องอ่านไว้ก่อนว่า เมื่อมีดาวพุธไปอยู่เรือนนี้โอกาสที่เจ้าชะตานั้นจะใช้วิธีการสื่อสาร ใช้วิธีการคำพูด หรือเขาเรียกว่าการทำมาหากินของเจ้าชะตานั้นจะต้องไปใช้ในเรื่องของคำว่าประสบการณ์การพูดการเจรจาการสื่อสารหรือเอาไว้ดูเรื่องของคำว่า ความคิดสร้างสรรค์ไอเดียหรือเทคโนโลยีต่างๆ ถ้างั้นก็หมายถึงเรื่องของการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงหรือในเรื่องของการพัฒนาทางด้านการความคิดหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะก็ดาวพระเกตนั้นเราเอาไว้ดูเรื่องไอเดียความคิดสร้างสรรค์เมื่อไปอยู่ร่วมกับดาวพุธอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้นำประสบการณ์มาใช้ให้เป็นประโยชน์ หรือมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่สามารถต่อยอดทางความคิด เช่นนำประสบการณ์นำการก๊อปปี้หรือนำผลิตภัณฑ์ด้านอื่นๆด้านอื่นๆของคนอื่นมาพัฒนามาต่อยอดให้ตัวเองได้นั่นเองนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าดาวพุธนั้นเขาเป็นดาวแห่งการพูด เป็นดาวแห่งการสื่อสาร เป็นดาวแห่งการใช้การขีดการเขียนในด้านของการเจรจาการใช้ไหวพริบนะคะ ดังนั้นเมื่อเขาอยู่ร่วมกับดาวเกต เวลาที่ดาวเกตไปอยู่ร่วมกับดาวอะไรนั้นให้เราอ่านได้ถึงว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะส่งเสริมในเรื่องกับเรื่องนั้นๆ เช่น เมื่อไปอยู่ร่วมกับความคิดอย่างนี้ก็แปลว่าเรื่องของความคิดเรื่องของไอเดียของเจ้าชะตายิ่งจะบรรเจิดกว่าเดิมนะคะ กลายเป็นว่าเป็นนักคิดนักเขียนนักต่อรองหรือเป็นในเรื่องของนำประสบการณ์มาใช้ให้เป็นประโยชน์ไปพิ ไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้ดีขึ้นเยี่ยมขึ้นนะคะ ต่อไปไปดูเรื่องเจ้าเรือนสหัชชานะคะ เมื่อดาวอาทิตย์นั้นเป็นเจ้าเรือนสหัชชา สหัชชาหมายถึงการติดต่อการสื่อสาร หมายถึงการขีดการเขียนการโฆษณาการประชาสัมพันธ์ได้เหมือนกัน หรือว่าเอาไว้ดูในเรื่องของการ ลายลักษณ์อักษรต่างๆนะคะ เมื่อสหัชชานี่เอาไว้ดูเรื่องของการสมาคมเอาไว้ดูเรื่อง connection ต่างๆ แสดงว่าเจ้าชะตานั้นมีโอกาสที่จะได้ติดต่อได้สื่อสารกับคนที่อยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ เพราะว่าทายศทายศักดิ์อัครฐานทายดาวอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ไปกลุ่มลัคนาอย่างเงี้ยแล้วก็ยังเป็นดาวมนตรีด้วย มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้ติดต่อได้สื่อสารได้สมาคม หรือได้ connection กับคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานดี เมื่อดาวดวงใดไปกุมลัคนาให้อ่านไว้ก่อนว่าดาวดวงนั้นรักเจ้าชะตาก็แปลว่า เจ้าชะตามีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้ความรักให้ความเมตตาให้ความเอ็นดูแก่เจ้าชะตาอยู่เสมอนั่นเองนะคะก็แปลว่าไปติดต่อไปประชาสัมพันธ์หรือไปติดต่อธุรกิจการงานไม่ว่าจะองค์กรขนาดใหญ่คนระดับสูงๆคนที่มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานระดับสูงๆนี่ก็แปลว่าอยู่ในเกณฑ์ราบรื่นแล้วก็มีเกณฑ์ที่ผู้ใหญ่หรือมีเกณฑ์ที่มนตรีจะเข้ามาช่วยเหลือเขาเรียกว่าได้รับการสนับสนุนทำให้ติดต่อธุรกิจการงานใดก็มีโอกาสที่จะสำเร็จเกิดความราบรื่นมากกว่ายิ่งขึ้นไปนั่นเองยิ่งเขามีดาวอาทิตย์คู่กับดาวศุกร์แปลว่าคู่สมพลคู่สมพลก็คือแปลว่าพลังงานนั่นเองนะคะเกิดความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมก็แปลว่าผู้ใหญ่จะให้เกียรติให้อำนาจแก่เจ้าชะตามากขึ้นนั่นเองนะคะต่อไปไปดูที่พันธุนะคะ เรือนพันธุนั้นเราเอาไว้ดูเรื่องบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยอสังหาเอาไว้ดูเรื่องญาติพี่น้องเอาไว้ดูเรื่องความมั่นคงเอาไว้ดูเรื่องของการเป็นที่พึ่งเมื่อดาวที่พึ่งไปอยู่ที่การเงินก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีทรัพย์สินมีเงินมีทองเขาเรียกว่าในบั้นปลายในชีวิตของเจ้าชะตาจะมี ตัวเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งให้แก่ตัวเองหรือมีโอกาสที่ เนื่องจากว่าดาวพุธเป็นเจ้าเรือน ตนุรักษ์และเป็นเจ้าเรือนพันธุใช่ไหมคะก็แปลว่าตัวเองนั่นแหละจะเป็นคนที่มีโอกาสจะทำมาหาได้มีโอกาสที่จะนำความคิดนำไอเดียของตัวเองนั่นแหละไปต่อยอดไปผลิตภัณฑ์หรือไปพัฒนาทำให้มีโอกาสที่จะทำมาหาได้จากความคิดจากเอ่อ จากไอเดียจากความคิดสร้างสรรค์เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์นั่นเองเนื่องจากว่าเจ้าชะตานั้นเปิดเผยการทำงานมาให้ป้าเต้ทราบก็คือเป็นนักพัฒนาในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นั่นเองนะคะจึงเป็นคนที่เรียกได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้ ความคิดไอเดียนะคะเอาพัฒนาทางด้านความคิดดังด้านไอเดียมีความคิดที่แปลกใหม่หรือไปพัฒนาไปต่อยอดก็แปลว่ามีโอกาสสร้างเงินจากความคิดและไอเดียของตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูที่เรือนปุตตะนะคะปุตตะนี้เราเอาไว้ดูเรื่องลูกเอาไว้ดูเรื่องของบุตรบริวารเอาไว้ดูเรื่องของชื่อเสียงเอาไว้ดูเรื่องเครดิตเอาไว้ดูเรื่องความนิยมความน่ายกย่องดาวเจ้าเรือนก็คือดาวศุกร์นะคะเมื่อดาวศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวอุตสาหะอุตสาหะก็แปลว่างานงานไปรักตัวตนนะคะแล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะงานของเจ้าชะตาก็จะเป็นงานทางด้าน ความสูญเสียความเสียหายในเมื่อมันเป็นเรื่องของคำว่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะนะคะก็แปลว่างานที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการเงินความคิดสร้างสรรค์ไอเดียออกแบบนะคะเพราะว่าศุกร์นี้เราก็เอาไว้ดูเรื่องของคำว่าสวยๆงามๆการออกแบบศิลปะประยุกต์อย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าชะตาไปทำอะไรที่โครงการใหม่ๆปุตตะนี่แปลว่าใหม่ได้เหมือนกันโครงการใหม่ๆหรือออกแบบผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆนี่ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะส่งเสริมต่อเจ้าชะตาดาวที่ถึงดวง ถึงลัคนาอีกคู่หนึ่งก็คือดาวอังคารกับดาวเสาร์ดาวคู่นี้มันแปลว่าเครื่องยนต์กลไกก็ได้นะคะหรือเอาไว้ดูเรื่องของ มีโอกาสอย่างน้อยๆหนึ่งครั้งในชีวิตจะต้องได้ผ่าตัดหรือถ้าไม่ได้ผ่าตัดก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีแผลเป็นหรือเกิดการ แผลแตกแผลแยกหรือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุในชะตาได้เหมือนกันนะคะถ้าเอาไว้ดูในด้านอื่นเช่นเมื่อเขาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเราให้ดูว่าเจ้าชะตาอาจจะเก่งในเรื่องของการที่ อาศัยเครื่องมืออาศัยอุปกรณ์หรือเมื่อเขาเป็นเครื่องยนต์กลไกก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่มีโอกาสหรือมี สามารถที่จะทำอะไรที่เกี่ยวกับพวกอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องกลอะไรต่างๆออกมาได้ดีเพราะว่าดาวเสาร์นั้นเขาเป็นดาวเป็นดาวอุดนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนอะไรอีกเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะมรณะก็แปลว่าความตายความสูญเสียความเสียหายใช่ไหมคะดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับความสูญเสียความเสียหายจึงมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะนำมาพัฒนานำมาต่อยอดหรือสามารถที่จะทำได้ดีดาวคู่นี้ยังหมายถึงพวกที่ดินหมายถึงเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าชะตาไม่ทำด้านของของเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆก็มีโอกาสไปทำงานด้านของเอ่อการก่อสร้างหรือการ ซ่อมแซมอะไรต่างๆก็สามารถจะทำได้ซ่อมแซมในด้านไหนด้านอาคารบ้านเรือนต่างๆเพราะว่ามันแปลว่าการทุบการทำลายนะคะดาวเสาร์นี่เขาเป็นคู่ศัตรูใหญ่นะคะแต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็แปลว่าเรื่องของการทุบการทำลายเช่นทุบตึกสร้างตึกอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะถ้าเกิดว่าไปรีโนเวทไป ดี ไอ วาย อะไรต่างๆเกี่ยวกับรับสร้างบ้าน รับซ่อมแซมหรือรับซ่อมแซมอย่างเงี้ยก็ถือว่ามีเกณฑ์จะทำได้ดีได้ดีจากดาวพระเสาร์ที่เขาเป็นอุดนั่นเองในราศีจักรเป็นอุดแต่ในนวางเป็นเกษตรถ้าในด้านของที่ดินเนี่ยก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะถือครองที่ดินมีโอกาสได้ทรัพย์สินอะไรที่เป็นที่ดินมาอย่างแน่นอนนั่นเองก็เรียกได้ว่าแม้ไม่รวยเรื่องของการเงินก็จะรวยในเรื่องของหลักทรัพย์นั่นเองนะคะ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอริอริก็แปลว่าอาวุธก็ได้นะคะแปลว่าอุปสรรคแปลว่าปัญหาแปลว่าหนี้สินเพราะฉะนั้นเมื่ออริมาอยู่ตรงปุตตะก็ต้องอ่านไว้ก่อนว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะมีบุตรยากมีบุตรช้านะคะหรือเมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภทางด้าน การเสี่ยงเพราะว่าปุตตะนี่แปลว่าการเสี่ยงได้เหมือนกันนะคะมีโอกาสจะได้เงินจากการชดเชยหรือมีผลประโยชน์มีกำไรจากการลงธุรกิจประเภทพวกอสังหาประเภทเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆถ้าการผลิตในทำนองนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสในด้านนี้มากขึ้นนั่นเองประกอบกับเจ้าชะตาได้เฉลยมาแล้วนะคะอะไรที่เป็นการต่อยอดทางเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆสามารถที่จะทำได้ดีโดยเฉพาะการผลิตนะคะทีนี้การที่ เจ้าเรือนอริเราเอาไว้ดูเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเจ้าชะตาจะมีปัญหาเรื่องของอะไรก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับบริเวณส่วนท้องเพราะว่าดาว อังคารเป็นเจ้าเรือนอริไปอยู่ตรงราศีตุลนะคะตรงส่วนนี้ก็แปลว่าบริเวณส่วนท้องส่วนท้องน้อยอย่างเงี้ยเป็นต้นเช่นท้องอืดท้องเฟ้อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับกรดไหลย้อนต่างๆนะคะเลือดลมของเจ้าชะตาอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหานั่นเองภายในร่างกายอาจจะเกิดอุปสรรคในส่วนนี้หรืออาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรที่เกี่ยวกับพวกลำไส้ของเจ้าชะตาอาจจะไม่ดีทางเดินอาหารไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ไปดูเจ้าเรือนปัตตานีนะคะปัตตานีแปลว่าคนรักแปลว่าคู่ของเจ้าชะตานะคะดังนั้นถ้าเราดูจากดาวพฤหัสเมื่อในราศีจักรได้ตำแหน่งเกษตรส่วนในนวางนั้นดาวพฤหัสไปอยู่ที่ ราศีสิงห์เขาเรียกว่าตำแหน่งอุจจาภิมุขนะคะอุจจาภิมุขแปลว่ามีโอกาสที่จะมีแฟนนั้นมีเป็นคนที่ อยู่ในลักษณะของคำว่าสุภาพเรียบร้อยมีวิชาการมีความรู้อยู่ในเกณฑ์ดีเจ้าชะตาจะชอบผู้หญิงที่มีบุคลิกลักษณะเป็นผู้มีความรู้เป็นผู้มีความสง่างามเป็นผู้มีความรู้ดีหรือเป็นผู้มีความเรียบร้อยดีนั่นเองนะคะก็จะไม่ชอบผู้หญิงออกแนวเปรี้ยวๆเท่าไหร่เน้นไปทางด้านของคำว่าสุภาพเรียบร้อยไว้ก่อนเป็นผู้มีวิชาการดีนั่นเองนะคะแต่มีดาวกาลกินีไปอยู่ในเรือนคู่อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าชีวิตรักชีวิตคู่ของเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะมีได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเช่นอยู่กันแบบไม่ยั่งยืนมีโอกาสได้ทะเลาะกันมีโอกาสได้แตกได้แยกกันหรือแต่งงานช้านะคะดวงนี้จึงเหมาะกับการแต่งงานช้าทีนี้โอกาสที่เจ้าชะตาจะได้พบได้เจอคนรักได้เจอคู่เนี่ยมีเมื่อไหร่เนื่องจากเจ้าชะตาได้เฉลยว่าเมื่อหกเดือนก่อน ได้แยกกันอยู่กับแฟนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูดาวจรเดี๋ยวป้าเต้ดูให้นะคะ ต่อไปไปดูที่เจ้าเรือนมรณะมรณะแปลว่าป่วยแปลว่าสูญเสียแปลว่าเสียหายแปลว่าพลัดพรากแปลว่ามรดกเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินได้มรดกนะคะมาจากใครมาจาก คู่มาจากคนรักหรือมีโอกาสได้ทรัพย์สินได้มรดกหรือเจ้าชะตามีโอกาสได้ถือครองทรัพย์สินประเภทที่ คนอื่นเขาโอนให้เขายกให้อย่างนี้เป็นต้นหรือซื้อมาขายไปเกี่ยวกับพวกทรัพย์สินประเภทที่ดินประเภทบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยอย่างเงี้ยก็แปลว่าดวงนี้มีเกณฑ์สูงที่จะได้ครอบครองอสังหาอยู่ในเกณฑ์จำนวนเงินที่สูงหรือเขาเรียกว่าเป็นจำนวนมากก็ได้นะคะมีโอกาสร่ำรวยจากการถือครองทรัพย์สินประเภทที่ดินประเภทอสังหานั่นเองนะคะเพราะอะไรเพราะว่าดาวพระเสาร์ของเจ้าชะตาได้ตำแหน่งอุดและในนวางได้มาตรฐานเป็นเกษตรเวลาเราให้คะแนนก็อยู่ในระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะต่อไปไปดูที่ลาภะไปดูที่ เจ้าเรือนสุภานะคะ สุภานี่ก็คือความเจริญนะคะ แปลว่าความสุข แปลว่าความมีสวัสดิมงคล ความสำเร็จ ความมีเกียรติต่างๆ เมื่อความเจริญ ความผาสุกหรือความมีเกียรติไปอยู่ในเรือนวินาศแบบนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตานั้นมีโอกาสจะได้โยกย้ายบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัย หรือจะได้รับเกียรติได้รับมีอำนาจมีชื่อเสียงมาจากอะไรที่เขาเรียกว่าเมื่อไปอยู่ไกลถิ่นหรือไปอยู่ไกลบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะว่าวินาศมันแปลว่าไกลแปลแปลว่าโยกย้ายนั่นเอง หรือเจ้าชะตาจะมีความสุขความสำเร็จต่อเมื่อทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสียความเสียหาย หรือไปทำแบบลับๆ หรือไปเป็นที่ปรึกษาส่วนตัว หรือไปทำอะไรที่ไม่เปิดเผยอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าสิ่งลึกๆลับๆ หรืออ่าถ้าไปลงทุนนะคะถ้าในด้านขันของการเงินก็แปลว่าถ้าเจ้าชะตาไปลงทุนแบบระยะยาว เช่นเอาเงินไปฝากออมสินธกสหรือเอาไว้เก็บผลประโยชน์ เอาถ้าไปซื้อพวกหุ้นนี้ก็แปลว่าหุ้นระยะยาวไว้รอปันผลแบบรายปีอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะ ก็แปลว่าถ้าทำอะไรลงทุนอะไรเกี่ยวกับประเภทนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จสูง เมื่อเอาไว้ดูเรื่องของต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสสูงที่จะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูที่เจ้าเรือนกัมมะนะคะ เมื่อดาวพฤหัสเขาได้มาตรฐานที่ดีก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงมากที่จะได้ลงทุนกับคนรัก ได้ลงทุนกับหุ้นส่วนมีมีหุ้นส่วนนะคะ เพราะว่าปัตตานีนี่ไม่ได้แปลว่าคู่อย่างเดียวนะคะ ก็แปลว่า partner ด้วย เมื่อดาวพฤหัสได้มาตรฐานที่สูงทั้งในราศีจักรและในนวางจักรอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่านไว้ก่อนว่าเจ้าชะตาจะได้ผลประโยชน์ได้ผลดีจากการที่มี partner แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะคะ มีโอกาสทะเลาะกัน มีโอกาสแตกแยกกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีดาวกาลกินีไปอยู่ในเรือนของคำว่าปัตตานิ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงทุนไป ขอให้เจ้าชะตามีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า เช่นเจ้าชะตาลงทุน เจ็ดสิบ หุ้นส่วนลงทุน สามสิบ ขอให้เรามีอำนาจในการบริหารก็จะอยู่อย่างยั่งยืนขึ้นนั่นเองนะคะต่อไปไปดูที่ลาภะนะคะ เมื่อโชคลาภผลประโยชน์ไปอยู่ตรงปุตตะ ก็แปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์สูงที่จะได้ผลประโยชน์จากการลงทุนจากการเสี่ยง หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีลูกมีบุตรหลานมีบริวารอย่างเงี้ยเป็นต้นนะนะคะ ก็แปลว่าเจ้าชะตามักจะมีโชคมีลาภหรือบุตรหลานบริวารจะช่วยชี้ช่องทางการเงิน หรือเจ้าชะตาทำธุรกิจทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับการเสี่ยงนะคะ การเสี่ยงการแข่งขัน เพราะว่าอริเนี่ยมันแปลว่าแข่งขันหรือถ้าเราจะแปลอีกอย่างหนึ่งเมื่ออริมันแปลว่าอุปสรรค หรือแปลว่าอาวุธนะคะ มันก็เลยเข้าข่ายเพราะว่าสามกับเจ็ดมันแปลว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ได้แปลว่าเครื่องมือเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆ เมื่อไปอยู่ในส่วนของการผลิตก็แปลว่ามีโอกาสกำไรมากกว่าเรื่องของเอ่อความสูญเสียความเสียหายนั่นเองนะคะ ต่อไปเราไปดูดาวจรกันนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศนะคะ เขาเป็นเจ้าเรือนกัมมะเป็นเจ้าเรือนปัตตานีอย่างนี้ ก็เลยมีเกณฑ์สูงที่เจ้าชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะได้พลัดพราก มีเกณฑ์โยกย้ายบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยหรือที่ทำงาน ถ้าไม่ได้โยกย้ายก็แปลว่าการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เพราะว่าวินาศแปลว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเสื่อมสภาพ หรือมีโอกาสถ้าเกิดแฟนเนี่ยถ้าวินาศก็แปลว่าได้แยกกันอยู่ หรือมีโอกาสได้อยู่มีโอกาสได้อยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด ดาวพฤหัสดวงนี้โคจรไปอยู่ใน ตนุลักษ์นะคะ ไปทับลักษ์นั่นเอง เมื่อดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์จรมาเจอกันนะคะ ก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่เจ้าชะตานั้นจะมีความเดือดร้อนในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสยังโคจรทำหน้าที่เป็นกาลกินีอยู่นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พฤหัสจรมาเป็นกาลกินี เจ้าชะตาก็จะเป็นคนที่ช่วงเวลานี้จะรู้สึกว่าตัวเองมีความเดือดร้อนเรื่องของคนรัก มีความเดือดร้อนเรื่องของหุ้นส่วน หรือมีโอกาสเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานนะคะ ดาวพฤหัสเอาไว้ดูเรื่องของความคิด เอาไว้ดูเรื่องความสุขุมเรื่องความใจเย็น แสดงว่าช่วงนี้เจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะเป็นคนใจร้อน ตัดสินใจอะไรก็อาจจะรวดเร็วเกินไป อันนี้เขาเรียกว่าถ้าเบาๆอ่ะนะคะ หรือถ้าหนักๆก็แปลว่าโดยเนื้องานมีโอกาสสูงที่การทำงานของเจ้าชะตาจะได้รับผลกระทบ เช่น ในเรื่องของการผลิตภัณฑ์ การออกผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพราะว่าดาวพฤหัสจรไปอยู่ในบ้านของดาวพุธ เจ้าชะตาเกิดวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม แสดงว่าดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจากนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึงจะกลายเป็น ดาวอื่นไปนั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอีกที ช่วงที่พฤหัสกุมลักษณ์จึงมีโอกาสสูงที่เจ้าชะตานั้นจะมีความขัดแย้งกับคนรักมีโอกาสจะขัดแย้งกับหุ้นส่วน มีโอกาสจะเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน โดยเฉพาะมีผลทำให้การเงินลดลง เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวศุกร์เวลาที่เขาจรไปเจอกันเนี่ย ก็แปลว่าคู่ทรัพย์นั่นเองนะคะ ส่วนดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์เมื่อเขาจรไปเจอกันก็แปลว่าคู่มิตร เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสอยู่ ในราศีมิถุนตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมมีผลที่เจ้าชะตาอาจจะได้ทะเลาะกับคนรัก ทะเลาะกับหุ้นส่วน มีเรื่องของความขัดแย้งส่วนใหญ่ก็จะเกิดในเรื่องของคำว่า ความคิดหรือเขาเรียกว่าเจ้าชะตาใจร้อน เพราะฉะนั้นต้องให้เกิดความสุขุมเข้าไว้ ต้องใจเย็นเข้าไว้อะนะคะ ในช่วงนี้อย่าใจร้อนอย่าด่วนตัดสินใจนะคะ แสดงว่าระหว่างนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจอันเนื่องมาจากความใจร้อนหรือตัดสินใจเร็วเกินไปหน่อยหรือมีส่วนที่ภายในเนื้องานอาจจะมีปัญหาเช่นบริวารของเจ้าชะตาอาจจะทำให้เจ้าชะตาได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจเช่นบริวาร ขอขึ้นเงินเดือนอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะหรือไม่ได้ขึ้นเงินเดือนให้กับลูกน้องมานานแล้วถึงเวลาขึ้นเงินเดือนในขณะที่ผลผลิตหรือผลกำไรก็อาจจะลดลงการขึ้นเงินเดือนก็เลยผลกระทบต่อกำไรอาจจะลดลงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ในวันที่ สิบห้าเดือนพฤษภาถึงวันที่สิบหกเดือนมิถุนาเป็นช่วงที่ดาวพระอาทิตย์จรไปอยู่ในเรือนวินาศดาวพุธก็จรไปอยู่ในเรือนวินาศเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ดาว ราหูจรไปอยู่ที่เรือนสุภะเจ้าชะตาก็เลยต้องระมัดระวังเรื่องของหนึ่งละมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยโยกย้ายปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่ที่อาศัยหรือให้ระมัดระวังว่าญาติผู้ใหญ่จะเจ็บไข้ไม่สบายจากนี้ไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมส่วนดาวเสาร์นะคะเดิมเขาเคยอยู่ที่เรือนปุตตะปุตตะก็แปลว่าบุตรหลานบริวารเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ในเรือนกัมมะนั้นจากดาวที่เคยอยู่ในเรือนดีเมื่อเขาจรไปอยู่ในเรือนดีอย่างเงี้ยก็แปลว่ามีส่วนที่เจ้าชะตานั้นมีโอกาสที่จะขยับขยายมีโอกาสจะเกิดโครงการใหม่ๆเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาเป็นต้นไปยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาเจ้าชะตาจะต้องมีเกณฑ์สูงมากที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือมีเกณฑ์สูงมากที่จะเ, เกิดแนวความคิดปรับปรุงพัฒนาในเรื่องงานไปในแนวใหม่ๆเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ดาวพฤหัสยังเป็นกาลกินีอยู่แสดงว่าต้องหลังวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมไปถึงจะมีโอกาสได้เกิดการผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือผลิตภัณฑ์เจ้าชะตาที่นำเสนอถึงจะได้รับการตอบตอบสนองไปในด้านดีนั่นเองนะคะ หลังวันเกิดไปแล้วนะคะก็คือตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมปีสองห้าหกแปดไปแล้วปรากฏว่าเกิดทักษะเปลี่ยนไปมันก็ย่อมจะแสดง อิทธิพลของดาวก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นดาวพฤหัสจากเดิมเป็นสีจรมาเป็นมนตรีหลังวันเกิดไปแล้วเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนจากหุ้นส่วนมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาทีนี้เรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานเกิดความคล่องแล้วนะคะทีนี้ก็แปลว่าช่วงนี้เจ้าชะตาสามารถที่จะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆหรือนำเสนออะไรก็การงานของเจ้าชะตาก็จะมีเกณฑ์เรียบร้อยดีเขาเรียกว่าตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลังจากวันเกิดเป็นต้นไปนั้นการงานของเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ราบรื่นอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดาวให้คุณอยู่ในเกณฑ์สูงนั่นเองนะคะโดยเฉพาะเมื่อดาว พฤหัสจรไปเจอดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่มิตรคู่มิตรก็แปลว่าราบรื่นนั่นเองดังนั้นก็ไปติดต่อราชการติดต่อผู้ใหญ่นะคะก็อยู่ในเกณฑ์ของคำว่าราบรื่นเพราะฉะนั้นเมื่อ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสหัชชะแปลว่า connection แปลว่าการติดต่อการสื่อสารการสมาคมการทำสัญญาต่างๆเมื่ออยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวพฤหัสกับดาวศุกร์อ่านว่าคู่ทรัพย์เจ้าชะตาก็มีเกณฑ์คำว่าร่ำรวยแน่ๆนั่นเองนะคะจึงเอ่อเป็นปีที่เขาถือว่ามีโอกาสเป็นปีทองของเจ้าชะตานะคะก็แปลว่านับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยาวไปจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะคะถึงกลางปีเจ็ดสิบสามเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตามีความเจริญมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานเรียกว่าไม่ไม่ถอยเลยอะนะคะไม่เสื่อมลงไปเลยว่างั้นเถอะนะคะนับจากนี้ไปนับจากหลังวันเกิดไปแล้วนะคะเรียกว่ามีแต่ความเจริญความรุ่งเรืองบวกไปอีกเลยอีกสี่ปีห้าปีนั่นเองนะคะ ไปดูดาวพระราหูนะคะหลังวันเกิดไปแล้วปรากฏว่าดาวพระราหูเป็นดาวกาลกินีเมื่อเขาเป็นเจ้าเรือนสุภาสุภานี่ก็แปลว่าความสุขภายในบ้านนะคะหรือเอาไว้ดูเรื่องญาติผู้ใหญ่เเมื่อเราเอาไว้ดูเรื่องญาติผู้ใหญ่ก็แปลว่ามีเกณฑ์สูงที่ญาติผู้ใหญ่จะป่วยไข้จะไม่สบายมีโอกาสสูงโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศชายเพราะว่าสุภานี่หมายถึงคุณพ่อของเจ้าชะตาหรือถ้าเราไม่ระบุเพศก็มีโอกาสสูงที่เจ้าชะตานั้นจะได้รับความเดือดเนื้อร้อนใจอันเนื่องมาจากสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ในบ้านหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่ดาวกาลกินีจรไปอยู่ในสุภะให้อ่านไว้ก่อนว่าในบ้านเรือนของเรานั้นมีโอกาสจะไม่สุขไม่สงบเราต้องแก้เคล็ดแก้ดวงด้วยหนึ่งละต้องกลับบ้านให้ช้าลงก็แปลว่าเราไม่เข้าบ้านนั่นเองเพราะว่าถ้าเราเข้าบ้านหรือเรามีโอกาสใกล้ชิดกับคนในบ้านเมื่อไหร่แปลว่าเรามักจะนำพาเรื่องร้อนๆไปสู่บ้านนะคะเขาเรียกว่าบ้านแตกก็ได้นะคะเอ่อเนื่องจากว่าเจ้าชะตาบอกว่าเอ่อได้ อยู่ไกลกันกับแฟนแล้วอะนะคะคือหลังจาก ช่วงหกเดือนที่ผ่านมามีโอกาสได้เลิกลา มีโอกาสได้อยู่ไกลกัน เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านแตกก็อาจจะลดลงแต่ในระหว่างนี้ถ้าเกิดเจ้าชะตามีครอบครัวก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะคะว่าจะเกิดความยุ่งยากใจเกี่ยวกับภายในบ้าน คือหาความสงบหาความราบรื่นคำว่าความผาสุกในบ้านจะไม่ค่อยมี แสดงว่าช่วงนี้แต่งงานไม่ได้สิตั้งแต่กรกฎาคมหกแปดถึงหกเก้าใช่ค่ะนะคะ ทีนี้เรื่องของคนรักล่ะ ในระหว่างนี้เนื่องจากว่าดาวพฤหัสนั้นเขาจรมาเป็นดาวมนตรีจร มนตรีก็แปลว่าสนับสนุนหรือแปลว่าอุปการะคุณ แสดงว่าตั้งแต่ สิบเอ็ดกรกฎาคมยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาปีสองห้าหกเก้าเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตานั้นมีโอกาสหรือมีเกณฑ์เขาเรียกว่ามีคนมาให้ความสนใจเขาเรียกว่าไม่ขาดคู่นั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจแต่อย่างไรก็ตามถ้าตัดสินใจมีครอบครัวก็เรียกว่าเดือดร้อนเพราะว่าดาวพระราหูเขาเป็นกาลกินีไปอยู่ในเรือนคู่แสดงว่าคบกันแบบไหนคบกันแบบเอ่อคนรู้ใจไปก่อนนะคะเอ่อถ้าถึงขนาดว่าอยู่บ้านเดียวกันอยู่ครอบครัวเดียวกันหรือตัดสินใจลงเอยกันแปลว่าช่วงนี้จะยังไม่ดีเท่าไหร่แสดงว่าต้องรอหลังจาก เอ่อเลยวันเกิดปีหน้าไปแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ส่วนดาวพระราหูนะคะ เมื่อเขาจรไปอยู่ในเรือนสุภะ สุภะก็แปลว่าความเจริญก็ได้นะคะ ดังนั้นก็แปลว่าช่วงนี้ถ้าเจ้าชะตาอยากจะเล่นหุ้น อยากจะลงทุนในหุ้นต่างๆ เมื่อดาวราหูจรมาเป็นกาลกินีไม่ว่าจะซื้อหวยนะคะ ไม่ว่าจะเล่นหุ้น มีเกณฑ์สูงมากที่จะเกิดโอกาสขาดทุน เพราะคำว่ากาลกินีไปอยู่ในเรือนสุภะนี่แหละ ก็เรียกว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับหุ้นหวยเบอร์ให้ชะลอไว้ก่อนแม้ว่าจะมีดาวเสาร์มาอยู่ก็ตาม เขาเรียกว่าได้มาแล้วก็มีโอกาสจะเสียไปได้ใหญ่เสียใหญ่อย่างเงี้ย สู้เราไม่ลงทุนเลยจะดีกว่านั่นเองนะคะ ดาวพระเสาร์ในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเขาจะ ก่อนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมหลังวันเกิดไปนะคะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้ก็จะโคจรมาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นอุตสาหะ อุตสาหะก็แปลว่างาน เมื่อเสาร์ไปอยู่กัมมะนะคะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้มีอิทธิพลสูงมากในราศีจักรเป็นอุดในนวางเป็นเกษตร แสดงว่างานของเจ้าชะตามีโอกาสหรือมีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าชะตานั้นจะมีโอกาสได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ โดยเฉพาะหลังวันเกิดไปแล้วถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะคะ มีเกณฑ์ที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ก็มีโอกาสจะเกิดผลสำเร็จ มีโอกาสที่จะเข้าสู่คำว่ายอดขายได้ดีนั่นเองนะคะ หลังวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาไปแล้วดาวพระเสาร์ดวงนี้จะย้ายกลับไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนสุภะนะคะ เกษตรก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นดาวพระเสาร์ดวงนี้จึงมีเกณฑ์สูงที่จะทำให้เจ้าชะตามีโอกาสได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปทำอะไรไปในเรื่องของว่าด้วยเรื่องงานนั่นเองนะคะ อาจจะได้ติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาว่าด้วยของเจรจาธุรกิจการงานช่วงนี้ถือว่าเจรจาออกไปแล้วผลจะสำเร็จไหมอะนะคะ ก็เรียกว่ามีอุปสรรคมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าดาวพระราหูที่เขาเป็นดาวคุกุมิตรกับดาวเสาร์นั้นอยู่ในเกณฑ์ของคำว่าเอ่อเป็นกาลกินี เพราะฉะนั้นคำว่าราบรื่น คำว่าเป็นไปได้ด้วยดี จึงมีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ในช่วงที่เราติดต่อสื่อสารกับองค์กรจากคนระหว่างประเทศอะนะคะ ก็เรียกว่าปีนี้ยังมีปัญหาอยู่ แก้เคล็ดแก้ดวงอย่างไรดี ก็แปลว่าต้องอาศัยคนอื่น เช่นอาศัยผู้ใหญ่ หรืออาศัยตัวแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นน่ะนะคะ ถ้าเราเจรจาเองปีนี้แปลว่าไม่ผลเป็นผลหรือไม่สำเร็จ เราต้องให้คนอื่นเขาเป็นคนกลางเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าให้ ถึงจะมีความสำเร็จนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่า ดาวดวงนี้นะคะดาวอังคารกับดาวเสาร์นะคะเมื่อเขาเป็นอุดแล้วดาวอังคารในนวางก็ถือว่าได้มาตรฐานที่ดีอย่างนี้เจ้าชะตาถามมาว่า ปัจจุบันอาชีพที่ทำอยู่นี้ถือว่าถูกโฉลกถูกดวงหรือยังก็ต้องบอกได้เลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทำต่อไปมีโอกาสต่อยอดหรือพัฒนามีโอกาสสูงที่จะเกิดความสำเร็จเรียกว่าสามารถที่จะเกิดความร่ำรวยได้โดยเฉพาะเรื่องแนวคิดไอเดียก็แปลว่าแนวคิดไอเดียหรือการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะเกิดความสำเร็จเป็นอย่างสูงมีโอกาสจะร่ำรวยจากหัวคิดจากประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่ามีคำถามเพิ่มสามารถถามมาเพิ่มในไลน์ป้าเต้ได้นะคะในวันนี้ป้าเต้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงทั้งที่เฉลยมาได้ให้ป้าเต้ได้รู้แล้วก็ นอกจากจะจ่ายเงินให้ป้าเต้แล้วยังให้ป้าเต้นำเอามาลงใน YouTube ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ป้าเต้ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเต้ทุกคลิปเลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ